Let's get this show on the road.
โอเคครับมาเกมเริ่มแล้วนะฮะมาดูกันต่อครับกับวันนี้นะครับ ก็นะฮะตอนนี้นะครับ ทางด้านของ U Are Dead กับทางด้านของ TE นะเสมอกันอยู่นะครับ ก็ฉากนี้ฮะฉากเดิมเลยไวพัก โอ้โหแล้วก็เป็นทางด้านของที่หนึ่งฮะที่เสียไปทั้งคู่เลย โอ้แล้วก็ยังไงครับตอนนี้สถานการณ์ อ๋อคุณปิยมิตรที่บ้านมีการ์ดจอเหลือๆป่ะที่ร้านเนี่ย เอามายืมลอง test สักอันได้ป่ะ ส่งมาให้ผม test สักหน่อยได้ไหม มีพอมีการ์ดจอเหลือใช้ไหมฮะนะเอามายืมลองใช้สักหน่อยนี้ นะตอนนี้ที่บ้านคอมพังครับไม่มีการ์ดจอนะฮะ กำใจร้ายว่ะเดี๋ยวแช่งให้ไม่ถูกเลยทายไม่ถูกเลยนะ นะการ์ดจอพังแล้วเมนบอร์ดผมครับมันเป็นเมนบอร์ดเทพซึ่งมันไม่มีการ์ดจอ onboard ครับมันต้องเสียบการ์ดจอเท่านั้นและตอนนี้ครับมันเปิดไม่ติดไม่รู้ว่าเป็นที่การ์ดจอพังหรือเมนบอร์ดพัง test ไม่ได้ครับเพราะว่าไม่มีการ์ดจอฮะ นะ น่าจะถอดการ์ดจอออกก็ เสียบคอมไม่ได้ฮะเพราะว่ามันไม่มี port ออกนะเป็นเมนบอร์ดรุ่นเทพครับต้องเสียบการ์ดจอเท่านั้นเลยยังไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะ อ่ะตอนนี้ดูเกมมันดีกว่าครับก็เหมือนเดิมนะมี tier หนึ่งตายไปฝั่งละคันนะ เท่านั้นแหละเท่าที่เห็นเวลาตอนนี้ครับ5 ทีนะก็5 ทีอยู่นะครับ เดี๋ยวคงบวกกันนะ ง่ายๆเลย ขอยืมใช้สักปีหนึ่งได้ปะ เดี๋ยวคืนปีเดียว เอามาลองดูก่อนว่ามันดีหรือเปล่าถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะคนเราอ่ะ นะซึ้งฟึ้งฟึ้ง ฟึ้งฟึ้ง อ่ะ ก็ทางด้านของ U Are Dead ฮะตอนนี้กลับขวาครับมากันเพียบเลยนะทยอยขึ้นมาแล้วนะครับนะ ถ้าเกิดไม่บุกครับโดนเตือนนะต้องบุกใส่แล้วนะทั้งสองทีมครับ You are dead ตอนนี้ก็ บุกขึ้นมาแล้วนะครับแต่ก็ยังไม่ข้ามทางด้านของรางรถไฟนะฮะเพราะไม่รู้ว่าทีม TE อยู่ตรงไหนนะเพราะไม่มี tier หนึ่งที่วิ่งข้ามไปแล้วคอยมาสเกลให้นะครับ นะฮะ พระเจ้าโจ๊ก I feel you why เอา โอ้ย TE อยู่ซ้ายU Are Dead อยู่ขวาครับวันนี้คงยังไม่เจอกันนะคาดว่านะฮะ ยังไม่เจอกันแน่นอน และส่งสัญญาณบอกเพื่อนว่าระวังตรงกลางระวังตรงกลางนะฮะ นะครับ นะฮะ สำหรับเพื่อนๆที่ซิปมาในช่องใน Facebook ผมนะผมไม่ตอบไปขออภัยด้วยบางทีมันซิปมาเยอะครับมันเลยไม่ได้ทันตอบบางทีก็ on ทิ้งไว้ผมจะ on Facebook ไว้ทั้งวันนะแต่บางทีก็ไม่ได้อยู่หน้าจอครับทำงานบ้างปิด ไอ้นั่นทำงี้บ้างนะตอบช้าไปขออภัยด้วยนะฮะบางทีเนี่ย คือคำถามเขาถามมาแล้วจนตอนนี้คำตอบมันรู้แล้วไงคือมันไม่ต้องบอกก็ได้แล้วไงฮะขออภัยด้วยมันเยอะจริงๆฮะนะ นะต้องขออภัยด้วยไม่ได้ตอบไปนะครับ นะ แล้วตอนนี้ครับเป็นทางด้านของทีมTE ครับที่เสียไปอีกคันหนึ่งแล้วนะฮะ เนี่ย เอาแล้วก็ TE ครับ ตอนนี้ TE ครับ โดนไปแล้วครับอีกคันหนึ่งครับนะโอ้โห แต้มรวมตอนนี้ TE แพ้ครับ โอ้เกมแรกเนี่ย เล่นอย่างดีครับเกมที่2เล่นอย่างเทพครับ เกมที่3เล่นนรกแตกครับเกมที่4กูไม่กลับเกมที่5ยันเสมอได้เกมที่6กำลังจะแพ้ฮะ นะ แล้วตอนนี้ครับเหลือ3คันเท่านั้นสำหรับ TE ครับ3คันแล้วก็จะเป็น Your Dead หรือไม่ครับที่พลิกกลับมาได้ฮะ ยังไงเอ่ยแล้วเข็นกันมา2คัน3คันแบบนี้ TE เหลือ2คันครับ5-2แล้วโอ้โหกำลังจะตกม้าตายอีกแล้วครับนะแล้ววันนี้เป็นวันคู่3ด้วยฮะมันแน่นอนนะ แล้วอยู่กันยันเที่ยงคืนครับวันนี้นะ ไม่ต้องไปไหนฮะแม้ว่าจะทายผลไม่ได้ครับ แต่ไม่แน่นะถ้าเกิดว่าเดี๋ยวแก้ทันสมมุตินะคู่สุดท้ายมันแก้ทันพอดีเราเปิดให้นะ นะฮะถ้ามันแก้เว็บทันนะจ๊ะถ้าไม่ทันก็ขออภัยด้วยนะครับ แล้วตรงนี้ครับยังไงเอ่ย ขึ้นมาอ้าวแล้วก็เรียบร้อยครับเป็น Your Dead ฮะสรุป <laughs> นะ เป็น You Are Dead ฮะ เนี่ย